เพื่อที่จะเข้าใจจิตวิทยาเชิงปฏิบัติที่มีประสิทธิภาพ เราต้องตอบคำถาม 3 ข้อดังนี้ 1. อะไรที่ขัดขวางเราจากการก้าวไปข้างหน้า หรือจากการเริ่มทำบางสิ่งบางอย่าง 2. อะไรที่ควบคุมและกำหนดคุณภาพชีวิตของเรา 3. ทำไมเราถึงทำสิ่งที่เราทำ และอะไรคือแรงผลักดันเบื้องหลังการกระทำของมนุษย์ คำถามแรก 1. สิ่งที่ขัดขวางเราไม่ให้ก้าวไปข้างหน้า ความกลัวสามารถทำลายจิตใจของเรา และทำให้เราไม่สามารถทำการกระทำใด ๆ ได้ เราทุกคนประสบกับความกลัวในบางบริบทของชีวิต อย่างเช่น ความกลัวจากการถูกปฏิเสธ ความกลัวความล้มเหลว ความกลัวจากความสำเร็จ เช่น ฉันจะรับมือกับความกดดัน และสร้างผลงานในระดับที่สูงขึ้นต่อไปได้ยังไง กลัวการสูญเสียความรัก กลัวการอยู่คนเดียว หรือความกลัวจากสิ่งที่ไม่รู้ ที่จริงแล้วเราส่วนใหญ่รู้สึกถึงความกลัวเหล่านี้ในบางช่วงเวลาของชีวิตของเรา ความกลัวเนี่ยเกาะติดอยู่กับมนุษย์ทุกคน ไม่มีอะไรที่เราทำในสุดสัปดาห์นี้ หรือในชีวิตของเราที่จะขจัดความกลัวออกไปได้อย่างถาวร เคล็ดลับคือการเรียนรู้วิธีใช้ความกลัว แทนที่จะใช้ความกลัวควบคุมตัวเราเอง แม้ว่าเราจะมีประสบการณ์กับความกลัวหลาย ๆ แบบ แต่มีความกลัว2ประการหลักที่มนุษย์ทุกคนมีร่วมกันก็คือ 1. ความกลัวที่เรารู้สึกไม่ดีเพียงพอ 2. เราจะไม่ได้รับความรักหรือความสนใจจากคนที่เรารัก